บอกกับไพ่มึงนี่เดี๋ยวนี้ บอกกับไพ่มึงนี่นี่ต้นของกูที่ตาย มึงมาปลูกกับไผ่ดักหากูยัง กูกินต้นไม้ กูกินปลาอันมึงกะเล่กูชั่ว กูกินกุ้งกูน่ากูชั่ว มึงกับไพ่มึงเนี่ย ต้นกูที่ตาย มึงว่ากูไปไสบอกบุกของแท้ มาจากนครราชโดยตรงพ่อกูชื่อว่าคุณ มึงเหยียบหน้าบอกกูหยังบอกไพ่มึงเดี๋ยวนี้ บอกให้เอาเสามาใส่เฮียนกู บักเป่าเป็นลูกกู ขี่ลงในสวนบักเป่า จะมาเหยียบหน้ากูปานนี้คน บ่ใส่ดอกอิฐบ่กูใส่อิฐแดง
เห็นไหมคะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่งคือพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้คนที่เห็นเขาก็กลัวเขาก็กังวลใจเธอก็ใส่ชุดสีน้ำเงินลายดอกคล้ายๆชุดนอนนะคะแต่สิ่งที่เธอถืออยู่ในมือมันคือมีดพระเบลเลอร์เลยอะค่ะ
ครับ อื้อฮือ
แล้วก็บอกให้คนมาย้ายกอไผ่ แล้วก็บอกว่าพ่อชื่อคูณลูกชื่อเปา แล้วก็ด่ากราดไปทั่วนะคะ คือฟังอย่างที่บอกอะค่ะฟังแบบไม่มีเหตุมีผลไม่มีที่มาที่ไปของคำพูดไม่รู้ว่าเธอพูดไปเพราะต้องการอะไร มันดูวกไปวนมา
ให้ย้ายกอไผ่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะให้ย้ายกอไผ่
<laughs> มันไม่ได้ย้ายกันง่ายๆนะย้ายกอไผ่เนี่ย
เดี๋ยวมีอีกค่ะมีคลิปที่ผู้หญิงคนนี้เอามีดพระฟันต้นไม้หน้าบ้านตัวเองฟันไปด่าไป
ครับ อื้อฮือ
น้อยแหละ น้อย ว่ากูมาจากไหน กูคือใครไม่รู้จักกูหรือเปล่า น้อยแหละ กูรู้จักน้อยไปแล้วมึงก็มาเอาปากกอไผ่มึงออกจากกูซะ กอไผ่มึงกินก้นหูกู
นี่นะคะเห็นไป2คลิปแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะมีคำถามในใจคำถามแรกก็คือเธอป่วยทางจิตทางประสาทหรือเปล่า
ครับ เออ
ดูจากพฤติกรรมดูจากคำพูดที่เธอพูดคนเดียวอาละวาดอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ
ครับ
แต่เดี๋ยวค่อยๆติดตามข่าวไปกับเราเรามีคำตอบให้
อืม
ญาติพี่น้องเขาให้คำตอบมาว่าทำไมเธอถึงพูดคนเดียวแบบนี้แต่ไปดูอีกคลิปหนึ่งมีชาวบ้านเดินผ่านผู้หญิงคนนี้ก็ถือมีดพระอยู่ถนนหน้าบ้านนี่นะคะ
ใส่หน้าบ้านหนูเนี่ย
นี่ค่ะว่าเอาขี้มาทิ้งหน้าบ้าน
โอ้โฮนี่
แล้วก็ตะโกนทวงเงิน15 ล้านบอกจะเอาเงินไปซื้อวัว
อื้อฮือ
แล้วย้อนกลับไป เรื่องย้ายกอไผ่อีกอะ
อืม
ไม่รู้ว่ามีอะไรฝังใจกับกอไผ่อะนะคะ
เออ
ปอไปทางไหนหนู แล้วคนเขาก็ใส่ตรง ควายอยู่ไหนมันเอาขี้มาใส่หน้าบ้านหนูเนี่ย บอกแล้วลูก ก็บอกเป็นว่า เออกูขึ้นแล้วเมื่อไหร่มึงจะจ่ายเงินล้านจักเดียกูต้องการเงินไปซื้องัวมาเลี้ยง กูจะ15 ล้าน จ่ายเงินกูจะมีประสบปาดคอมึงสิเหมือนกูจะมาเป็นหัวยักษ์หัวนางหัวม่าน เขาไปกินบักกูกู ต้องหาบักเป่าหาบัก บดสีไปสีลงไม่สวมเลย บอกว่าไม่เอาเขาไปออกนี้เขาไปไม่กินบักกูกู
แต่ชาวบ้านที่เดินผ่านก็ดูนิ่งๆเห็นไหมคะหันไปมองแล้วก็ดูนิ่งๆไม่ได้หวาดกลัวอะไร
แต่ผมนี่เสียวแทนนะ
เพราะว่าในมือเขามีมีดพระเบอร์เรอเลยแต่ไม่รู้ว่าคงจะเคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้จนชินชาหรือเปล่า
โอ้โหนี่ เออ
ไม่แน่ใจนะคะก็เลยเดินผ่านไปนิ่งๆไม่ได้สนใจอะไรมาก
ครับ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงๆก็คือตามเวลาในกล้องวงจรปิดเลยอะค่ะเมื่อวานนี้นะคะหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะคะคือคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ในแอปพลิเคชัน
ครับ
TikTok คนก็รู้สึกกังวลใจกลัวว่าผู้หญิงคนนี้จะไปทำร้ายใครเขาเข้าเบื้องต้นจากการตรวจสอบของทีมข่าวนะคะผู้หญิงคนนี้อาจจะมีอาการทางจิตประสาท
อืม
เธอก็อยู่บ้านกับครอบครัวเธอมีลูกมีสามีมีพ่อแม่พิการที่ดูแลอยู่นะคะแต่ตอนแรกเนี่ยก็อาจจะตั้งคำถามเรื่องของอาการป่วยจิตประสาทใช่ไหมคะแล้วก็ข้อ2สงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าไม่ได้กินยา
ครับ อืม
จนอาการกำเริบหรือเปล่าอะค่ะ
ครับแต่มันน่ากลัวจริงๆนะใช่ไหม
น่ากลัวค่ะ
คิดในมุมของเกิดแหมเธอไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้มากกว่านี้จะทำยังไงเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วดูเรี่ยวแรงนี่เยอะด้วยนะฮะฟัน
ก็กลัวว่า
นะ
คนอื่นจะเดือดร้อนนะคะ
ฟันต้นไม้นี่ฉับฉับฉับเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ล่าสุดคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ คือคุณป้าในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย สมมุติว่าชื่อป้าเปก็แล้วกัน
ค่ะ
นะ คุณสุชาดาไปเนี่ยนะฮะก็ได้คุยกับชาวบ้านแล้วก็ครอบครัวนะ ตอนที่ไปถึงเนี่ยป้าเปแกไม่อยู่บ้านนะ ชาวบ้านกับครอบครัวบอกป้าแกไปขายของ คุณสุชาดาก็เลยรอจนค่ำนะ ก็เจอป้ากลับมาที่บ้านนะฮะ แล้วก็เลยขอเข้าไปพูดคุยด้วยนะครับมีลูกสาวของป้าด้วยนะก็ไปถามว่า มันยังไงกันล่ะป้าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย ที่ว่าป้าบอกโอ้โหไม่ชอบแบบนั้นไม่ชอบแบบนี้อะไรยังไงเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างแล้วถือมีดถือไม้ด้วยเนี่ย ป้าจะไปทำร้ายใครหรือว่าป้าจะ
อืม
ต้องการอะไรแบบไหนยังไงในคลิปเนี่ยลองฟังป้าเขาหน่อยนะฮะ
มีใครว่าป้าเปไหมเมื่อวานเนี้ยมีใครว่าป้าเปไหม
หมิ่นประมาทที่สุดเลย เอาบัตรบ้ามาให้เราทำไมพวกอสมที่เราไม่ชอบอย่ามาวุ่นวายกับครอบครัวเราอสมอย่ามาเหยียบบ้านหนูอีก
อ่า
เอาบัตรบ้ามาเงินเดือน800เอาออกไปเอาออกไปเราไม่ชอบเราผ่านทุกจุด
อ่า
เราทำงานได้ทุกจุด เอาบัตรบ้าออกไป800เอาไปให้คนที่จนๆกว่าหนู มันกำลังจะผลิตลูก
แล้วที่เอาไปตัดต้นไม้คือเอามีดมาตัดต้นไม้เฉยๆไม่ได้ทำอะไร
ตัดทิ้งเปล่าๆเพราะว่ามันสูงเกินไปมันกินยาก
อ๋อ
ตัดให้มันต่อยอดขึ้นมาใหม่
ไม่ได้ต้องการจะไปเจอไปทำอะไรกับใคร่
ไม นี่ของดีเราดูสิคะนี่มาจากหลวงพ่อคูณ
คุณพ่อเดี๋ยว แม่ไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใครหรืออะไร
โนเลย
แม่อยากจะพูดระบายสิ่งในใจของแม่เฉยๆใช่ไหม
ใช่ พวกเรารักโจ้ไหมเราอยู่กับโจ้ไหมถ้าไม่โจ้เราจะกินขี้เหรอ ใครมีเงินมีใครมีที่ไหนมีเงินมีไหม กับผู้ใหญ่บ้านกำนันมีอะไรให้เราไหม
ป้าเปฮะ
ค่ะ
ก็คุยกับคุณสุชาดาคือถ้าฟังจากป้าเปเนี่ยแกก็จะคุยหลายเรื่องอ่ะ
ใช่ค่ะก็มีที่ตอบตรงคำถามที่ทีมข่าวของเราถามเหมือนกันนะคะแล้วป้าเปใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
ครับ
no เลย
นี่เห็นไหม
มี no เลย
บางทีก็หยิบข้าวของอะไรมาให้ดูนะฮะ
อืม
พูดถึงโจ้ด้วยนะ
ค่ะ
อดีตผู้กำกับโจ้คือคุณสุชาดาบอกว่าป้าเปแกคุยเรื่องข่าวสารบ้านเมืองหลายเรื่องมาก
ค่ะ
มุมการเมืองก็พูดถึงอย่างเมื่อกี้ก็บอกอะไรนะบัตรอะไร800ของป้าเนี่ยไปช่วยเหลือคนจนอะไรเธอไม่ต้องมาให้อะไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วบอกชอบดูข่าว
ค่ะ
ชอบดูข่าวช่องไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละ
ค่ะ
นี่คุยไปเนี่ยคุยเรื่องอดีตผู้กำกับโจ้คุยเรื่องข่าวลุงพลก็คุย
อา <chuckles> แปลว่าดูจริงแปลว่าดูจริง
นี่ฮะ ใช่
ค่ะ
ยิ่งข่าวการเมืองโอ้โหป้ายิ่งอินหนักเลยนะฮะ ส่วนลูกสาวของป้านะครับยืนยันว่าแม่ ไม่ได้ขาดยาอย่างที่ชาวโซเชียลเนี่ยเข้าใจ
ค่ะ
บางคนบอกมีอาการอะไรกำเริบหรือเปล่าทางจิตประสาทเนี่ยนะ แม่เนี่ยทานยารักษาอาการอย่างต่อเนื่องยอมรับว่าแม่เนี่ยมีอาการแต่กินยาทุกวัน
อืม
แม่มีอาการทางจิตนะประเภทหูแว่ว พอได้ยินเสียงอะไรเนี่ยจะพูดสิ่งที่ได้ยินแล้วก็มันอยู่ในใจตัวเองเนี่ยออกไปทันที
อ๋อนี่ไงสาเหตุ
คือเหมือนกับได้ยินอะ
ได้ยินปุ๊บพูดปั๊บเสียงที่อยู่ในใจในหัวคือพูดออกมาเลย
แต่คน ใช่แต่คนอื่นไม่ได้ยินหรอก
ค่ะ
คือแกก็แว่วได้ยินของแกคนเดียวนั่นแหละนะครับก็พอพูดไปแล้วก็เป็นอาการอย่างในคลิปนั่นแหละนะฮะฟังลูกสาวแล้วกันนะฮะ
ที่แกแบบ
ตรงนี้มันเสียงแว่ว
ได้ยินอะไรแกก็
มันเป็นโรคประสาทหูแว่ว
ไปตามที่แกได้ยินนะคะ
เดี๋ยวมันก็บอกไปฆ่าผีปอบตรงนั้นไปฆ่าผีปอบตรงนี้
พูดตามที่แกได้ยินค่ะ
หูแว่ว
ค่ะ
มันมีผีปอบ
แต่ว่าคือพฤติกรรมไม่เคยทำร้ายใคร
ไม่ค่ะไม่เคยค่ะ
โนเลย
คนชาวบ้านหลายคนเขามาร้องเขาบอกว่ายายคนนี้คลั่งเพราะว่าขาดยาเขาก็เลยกลัวว่าจะไปทำร้ายคนอื่น
ค่ะ ไม่ค่ะกินยาทุกวันค่ะ
ทางลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวครอบครัวก็จะพยายามดูแลอย่างใกล้ชิดมากขึ้น
ค่ะ
นะไม่ให้ป้าเนี่ยออกไปคนเดียวอะไรประมาณอย่างนี้
ลูกสาวยืนยันว่ากินยาทุกวันนะไม่ได้ขาดยาด้วยนะ
ครับ ก็ต้องฝากน้องว่าเอาละบางทีแหมดูได้ไม่ตลอดเวลาแล้วคุณแม่ออกไปหน้าบ้านนอกบ้านเนี่ยยังไงอยากให้คุณแม่ถือมีดดีกว่า
ใช่ๆอันนี้คือสำคัญเลย
มันน่ากลัวตรงนี้นะฮะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าความจริงแล้วป้าเปแกเป็นคนอัธยาศัยดีนะ
ค่ะ
เอาจริงๆปกติก็คุยกันปกติเนี่ยนะแต่ทีนี้เนี่ย เหมือนกับเวลาที่ไม่ได้กินยาหรือเปล่าแล้วอาการมันจะออกอันนี้ที่ชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตนะ
อัธยาศัยเลาเป็นจั่งใดครับ
อัธยาศัยเราถ้าเราบ่อันนั้นเราก็ดีๆอยู่นั่นแหละเราก็เป็นบางช่วงบางตอนนะแต่ว่าพักหลังๆถ้าเราบ่กินยาเราก็จะเป็นนะ ถ้าเราไปกินยาแล้วก็จะปกติอยู่เพราะว่าเราดูแลครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานเราสองคนพ่อแม่นำสินะลูกสาวอีก เราก็ดูแลได้อยู่